สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพจนางสุธาเสนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกรซี่ค่ะ อยู่ชั้นป หนึ่งทับสองค่ะ อยู่โรงเรียนพัฒนาวิทย์ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องคุณพ่อให้ฟังค่ะ เมื่อหนูอยากรู้คำว่าพ่อหมายถึงอะไร หนูลองถามคุณครูจึงได้คำตอบว่า พ่อหมายถึงผู้ชายที่ให้กำเนิด แก่ลูกร่วมกับแม่และยังหมายถึงคำที่ลูกเรียกผู้ชายที่ให้กำเนิด หรือเลี้ยงดูเราด้วยสำหรับหนูแล้ว พ่อคือความรักของหนู พ่อ คือคนสำคัญในครอบครัว ครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่และหนูนั่นเอง คุณพ่อของหนูเป็นเชฟที่ร้านอาหารในประเทศออสเตรเลีย คุณพ่อของหนูทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อน แต่ก็ยังหาเวลาว่าง พาหนูกับคุณแม่ไปเที่ยวอยู่เสมอ หนูมีโอกาสไปที่ร้านอาหารที่คุณพ่อทำงานในบางครั้ง คุณพ่อ ของหนูตั้งใจทำอาหารทุกจานอย่างสุดฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นอาหารให้หนูกับคุณแม่ได้รับประทานหรือจะเป็นอาหารที่ ลูกค้าได้รับประทานก็ตาม โดยเฉพาะเมนูโปรดของหนู นั่นคือสปาเกตตี้คาโบนาร่านั่นเอง คุณพ่อรู้ใจหนูมากที่สุดในโลก คุณพ่อรู้ว่าหนูชอบสปาเกตตี้แบบไหน ทุกครั้งที่ได้รับประทาน รสชาติของมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย นอกจากคุณพ่อจะใช้วัตถุดิบที่คัดเลือกมาอย่างดีแล้ว คุณพ่อยังใส่ความรักที่มีต่อหนูลงไปด้วย มันจึงเป็นอาหารที่ไม่ว่าได้กินกี่ครั้ง ก็ยังคงความอร่อยที่ไม่มีใครทำเหมือนได้ ครอบครัวของเราใช้เวลารับประทานอาหาร กับการพูดคุยเรื่องต่างๆของแต่ละวันของแต่ละคน คุณพ่อก็มักจะสอนหนูเกี่ยวกับมารยาทบนโต๊ะอาหาร เช่น ก่อนและหลังรับประทานอาหารก็ต้องล้างมือทุกครั้ง เมื่อพูดคุยกับผู้อื่นต้องมีหางเสียงเสมอ เรื่องของเล่นก็ด้วย คุณพ่อคุณแม่จะไม่ซื้อของเล่นใหม่ให้ ถ้าหนูไม่บริจาคของเล่นเก่าให้คนอื่นไปก่อน คุณพ่อเป็นตัวอย่างที่ดีของหนูทำให้หนูเรียนรู้และปฏิบัติตาม เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนให้คนไทยรู้จักความพอเพียงและทรงเป็นแบบอย่างให้ในหลวงรัชกาลที่สิบได้ดำเนินรอยตามพระองค์ด้วย ตอนนี้ครอบครัวของเราย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยได้สองปีแล้ว เรามักจะใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว โดยเฉพาะงานศิลปะ หนูมีความสุขมากที่ได้ไปเก็บใบไม้ มาทำงานประดิษฐ์หรือศิลปะอื่นๆ ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่คุณพ่อ เวลาที่คุณพ่อกอดหนูและหอมหนู หนูรู้สึกอบอุ่นมาก ตอนนี้ คุณพ่อของหนูไม่ค่อยสบาย ไม่ได้ทำอาหารเหมือนเมื่อก่อน กลายเป็นคุณแม่ที่ทำอาหารให้หนูรับประทานแทน หนูช่วยคุณแม่ดูแลคุณพ่อ หนูช่วยนวดแขนนวดขาคุณพ่อทุกวัน และตั้งตารอว่าเมื่อไหร่ที่คุณพ่อ หายดีแล้วเราจะไปเที่ยวที่ทะเลกันอีก ความฝันของหนูมีไม่กี่ข้อและไม่มีอะไรมาก ข้อแรกเมื่อหนูโตขึ้นหนู หนูอยากเป็นเชฟเหมือนคุณพ่อ หนูอยากทำอาหารอร่อยอร่อยให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับประทาน มันจะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ คุณพ่อคุณแม่จะได้อยู่กับหนูไปนานๆ ข้อสองหนูขอให้คุณพ่อหายป่วยโดยเร็ว ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง เราจะได้ไปเที่ยวที่ทะเลกันทั้งครอบครัว คุณพ่อค่ะ หนูรักคุณพ่อที่สุดในโลกนะคะ ขอบคุณค่ะ